ที่ดัดขนตาไฟฟ้าค่ะทุกคนไอเทมที่ใช้จริงแล้วคือ love มากเทียบกับข้างที่ยังไม่ใช้นะคะ ก็คือแตกต่างก็เป็นของ CBS เลยนะคะ ปลอดภัยเชื่อถือได้ค่ะทุกคนเวลาใช้ก็แค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะตั้งค่าความร้อนเริ่มต้นเนี่ยไว้ที่ ห้าสิบห้า ค่ะ แล้วก็ปรับไปได้ถึง แปดสิบห้า เลย ซึ่งไอเนี่ยปกติก็ใช้ที่ แปดสิบห้า ไปเลยค่ะทุกคน แปรงเขาก็เล็กๆเรียวๆแบบนี้นะคะ ตรงที่เป็นลวดๆก็คือเป็นตัวที่ให้ความร้อนนั่นเอง เราต้องดูนะคะ ให้แถบสีแดงข้างหลังเนี่ยมันกลายเป็นสีขาวแสดงว่าร้อนได้ที่สามารถใช้ได้แล้วค่ะในการใช้นะคะก็ต้องดัดขนตาก่อนนะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยนะคะ ทีนี้ก็เอาที่ดัดขนตาเนี่ยมาค่อยๆปัดขึ้นปัดขึ้นนะ แต่ว่าไอก็แนะนำให้นาบค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที แล้วค่อยเอาขึ้นมันก็จะได้ขนตาที่ตั้งเร็วมากขึ้นนะคะ เทียบสองข้างให้เห็นชัดๆเลยค่ะ คืออีกข้างนะคะ ก็จะบอกว่าดัดแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็จะตกลงมาแบบนี้นะคะ การที่ใช้ที่ดัดไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้มันตั้งกลับขึ้นไปอีกนะคะใครที่เป็นสาวเบ้าตากลมแบบไอก็ไม่ต้องเครียดไปค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยสามารถเข้าที่หัวตากับหางตาได้สบายมากๆเลยค่ะ ก็ปัดให้เด้งจนพอใจเลยค่ะทุกคนนี่เป็นไงมันแบบมันเด้งมันชูชันสุดๆอะและแน่นอนค่ะว่าขนตาล่างก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าแปรงเขาเล็กมากๆ ได้ขนตาที่เด้งสะใจแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็เอามาสคาร่ามาปัดทับอีกครั้งเป็นการล็อกความเด้งให้อยู่ทนตลอดทั้งวันนั่นเอง มา unbox กล่องกันนะคะ ก็หน้าตาแบบนี้เลยทุกคนก็จะได้ที่ชาร์จนะคะ เป็น Type C นะแล้วก็จะมีแปรงไว้ปัดๆก่อนใช้ทุกครั้งนะคะทำความสะอาดนั่นเองแล้วก็คู่มือการใช้งานค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ ใครขนตาสั้นขนตาชอบตกนะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ แล้วก็แนะนำว่าอย่าไปใช้ของถูกๆนะทุกคนมันอันตราย อันนี้ก็ใช้เองซื้อเองนะคะ เลยมาบอกต่อกันค่ะ